ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก นางวิลาวรรณ ภู่ระย้า ครูโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ด้านคุณลักษณะ เป็นผู้ที่มีความสุภาพเรียบร้อย
ด้วยความรักและห่วง
ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนอารมณ์ดีเข้ากับทุกคนได้ง่าย
ห่วงใยดังลูกแท้ๆ
ชอบสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะ
เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
ความสนุกสนานกับทุกๆคนเสมอ มีการวางตัวอย่างเหมาะสม
ไม่ได้หวังเงินทอง
สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับนักเรียนผู้ปกครอง
ไม่ต้องการสิ่งไหน
และเพื่อนร่วมงาน
ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู
เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านทักษะชีวิต สามารถนำมาบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี
้ จะเป็นเหมือนสะพาน ให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย
เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนอยู่เสมอ
นี่คือความตั้งใจ
มีความสามารถด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ของ
โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน
โลกใบนี้กว้างใหญ่
ทำให้รู้สภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริง
มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง
ช่วยเหลือนักเรียนที่มีความขาดแคลน
เรียนรู้เพื่อวันต่อไป
ควบคู่กับการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ
จง
ทั้งในด้านการเรียนด้านกีฬา
ตั้งใจ
ด้านดนตรี
ให้เป็นคนเก่งคนดี
จนนักเรียนสามารถจัดการกับชีวิตตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ
และสามารถดำเนินชีวิตเป็นพลเมืองที่ดีต่อไปด้านการจัดการเรียนรู้บูร้ณาการทักษะชีวิต
แต่อย่าเอา ความรู ไปคดโกงใคร
มีการวางแผนในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่
จงใช้ ชีวิตบนความดี งาม
หก เรื่องการนำเสนอข้อมูล
คอยจำจี้จำชัย
โดยการบูรณาการทักษะชีวิตดังนี้การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น
แค่เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
โดยการจัดกิจกรรมกลุ่ม มีอาสาสมัครออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน
เจ้าคงคิดคงบ่น
ทำให้นักเรียนเห็นคุณค่าในตนเอง
ว่าอะไรนักหนา
และมีความภูมิใจในตนเองและผู้อื่น
เด็กน้อย วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
การวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยการให้ผู้เรียนทำใบงาน ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน การจัดการกับอารมณ์และความเครียด โดยการนำเข้าสู่บทเรียนโดยใช้เกม เพลง เพื่อให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลาย มีความพร้อมในการเรียนรู้ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น โดยการให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกัน ทำให้นักเรียนมีการยอมรับในตนเองและผู้อื่น ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป
มีการสร้างบรรยากาศเชิงบวกให้กำลังใจนักเรียนอยู่เสมอ
ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ
มีการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนรู้ใช้เทค้นิคการตั้งคำถาม
แต่อย่าเอา ความรู ไปคดโกงใคร
สนทนา เพื่อให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบโดยการสะท้อนความคิด
จงใช้ ชีวิตบนความดี
ความรู้สึกเชื่อมโยงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
งา ม แต่อย่าเอา
ฝึกให้นักเรียนรู้จักสำรวจสังเกตอารมณ์ของตนเอง
ความรู้ ไปคดโกงใคร
ที่เกิดขึ้นในชีวิต
จงใช้
และสอนการจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะสม
ชีวิตบนความดี งา
ด้านผลที่เกิดกับนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ความก้าวหน้าของการพัฒนาทักษะชีวิต และพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียน โดยพบว่าผลต่างค่าร้อยละของทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกองค์ประกอบ โดยที่องค์ประกอบทักษะชีวิต ด้านการวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เพิ่มขึ้นสูงที่สุด และผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าในระดับจังหวัด จากผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ส่งผลให้นักเรียนและคุณครูได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันการสร้างเกม สร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ระดับภูมิภาคประจำภาคเหนือ การประกวดวาดภาพระบายสี วาดฝันไว้ในหมวกกันน็อก ระดับประถมศึกษาตอนปลาย โครงการสังคมหัวแข็งปีสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพทางคอมพิวเตอร์ ระดับประถมศึกษา งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพที่เป็นประจักษ์ชัด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ครูดีสมศักดิ์ศรีชาวสพปตากเขตหนึ่ง โครงการชื่นชมครูดี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสกุณาอินอยู่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี คุณครูวิลวรรณ ภู่ระย้าเป็นคุณครูที่มีความรู้ความสามารถเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอน ในเรื่องของด้านการครองตน คุณครูวิลวรรณเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในโรงเรียนของเรา ในเรื่องของการครองคน คุณครูวิลวรรณได้รับเป็นหัวหน้าพัสดุนะคะการทำงานในเรื่องของพัสดุเนี่ยเป็นอะไรที่ ยากมาก ถ้าไม่ตั้งใจหรือใฝ่รู้จริงๆก็จะไม่สามารถทำได้เพราะว่าเราไม่ได้จบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพัสดุมาโดยตรง ในเรื่องของการครองงาน งานทุกชิ้นที่คุณครูวิลวรรณได้รับมอบหมาย จะมีความประสบผลสำเร็จทุกครั้งนะคะแล้วคุณครูวิลวรรณก็สามารถสอนน้องๆได้ ช่วยงานโรงเรียนได้ เป็นตัวอย่างที่ดีได้ เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้มีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลืองานของทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูกนิกาคำแก้วนะคะ สำหรับครูติ๊กเป็นครูสอน วิชาคณิตศาสตร์ที่มีทักษะความรู้ความสามารถ ในการสอนมีทักษะกระบวนการสอนที่สอนให้ให้นักเรียนรู้จักแก้ปัญหา รู้จัก คิดมีวิธีการและกระบวนการที่หลากหลาย มีความขยันและก็ตั้งใจในการสอน ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงสุวิชดากินหอม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านใหม่สามัคคี ครูวิลวรรณ ภู่ระย้า เป็นครูที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ ที่สนุกสนาน ใจดี ยิ้มแย้ม เรียนกับครูแล้วเข้าใจง่าย จากที่ไม่ชอบเรียนวิชานี้ก็ตั้งใจเรียนขึ้น ทำการบ้านทุกครั้งที่ครูให้ เพราะครูจะมีรางวัลให้กับคนที่มีความรับผิดชอบ ครูจะมีเทคนิคใหม่ๆมาสอน เช่นเกม เพลง กิจกรรมกลุ่ม ออกมานำเสนอหน้าห้อง เมื่อครูให้งานก็จะเดินดูนักเรียนว่าทำถูกหรือผิด ถ้าถูกก็จะให้กำลังใจ และถ้าผิดก็จะอธิบายส่วนตัว หรือถ้าไม่ได้ก็จะให้เพื่อนสอนจนกว่าจะเข้าใจ หรือถ้านักเรียนทำงานเสร็จครูก็จะปล่อยเล่นก่อนเวลา